ครับเนี่ยสวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับผมกับช่องอดัมซอยปราดวีสองครับผมอ่าก็วันนี้ ตะลุย Fishing Go กันดีกว่าเมื่อวานเรา Fishing War ทุนเจ็ดร้อยบวกมาสองใช่ไหมอ่าเดี๋ยวมาดูวันนี้กันดีกว่าครับผมมาตะลุย Fishing Go มั่งดูที่จะบวกไหมครับผมไป ก็ใครมาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะเอออ่าเราเปิด bet เบาๆไว้ก่อนครับที่ bet ละห้านะอืม เราก็จะยิงกัน step เดิมๆครับอืมไม่มีอะไร ใครสนใจเอ๊ะ เออ <laughs> แปลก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  แปลกแปลกๆท่านผู้ชมเออ อ่ะนั่นไง ไม่แปลกแล้วท่านผู้ชม ลูกกระสุนผมค้างมาแล้ว อ้าว ได้สว่านอ้าวอะไร อะไรครับนี่ ท่านผู้ชมลูกกระสุนผมค้างไปแล้ว ฮัลโหล what เอามาแล้วเอออ้าวเออเอายิงเข้าไปอ่ะ อะไรวะน่ะ ลูกกระสุนผมค้างนะท่านผู้ชมแล้วก็โอ้โห โอ้ระเบิดใครได้ไป โอ้แล้วจรวดไม่หยุดเลยนะ <laughs> นี่ <laughs> เอาลูกกูตาย ปลาทองแตกเออแต่แต่ปลายังแตกอยู่เออปลายังมาอยู่แต่ ขวดกระสุนค้างไปแล้ว <laughs> จรวดแม่งค้างมาแล้วท่านผู้ชม ดูมันเออ แม่งก็ <laughs> What the fuck จัดเอาเราเพิ่ม bet เป็น bet สิบเลยครับ เพื่อความโหดเหา เหาโหด ไปไปไปขอระเบิด ถ้ามึงยังแตกอยู่ก็โอเคครับแต่โคตรเกะกะตา โอ้ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหมดไวมาก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ขึ้นเลยเหรอ เฮ้ยมันเหมือนแตกแต่มันไม่แตกวะท่านผู้ชมเออนี่ไงเออมาแล้วปลาทองปลาทองมาปลาทองมาปลาทองมา กูหน้าเออสี่ร้อยห้าสิบครับผมกู้หน้ามาได้กู้หน้ามาได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ แต่มันยังหมุนอยู่นะสว่านยังหมุนอยู่ครับผมไอ้นี่ก็ค้างมาแล้วด้วย เออเรียบร้อย <laughs> มึงทำอะไรของมึงเนี่ย คือห้องมันค้างไปแวบหนึ่งเลยครับผมเออค้างกันหมดนะ ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แล้วผมก็ยิงไม่แตกเลยเฮ้ย โอเค ก็ถือว่ายังมาอยู่แต่ว่ากินเยอะมากครับ อะไรกันครับนี่ เฮ้ยทำไมกระสุนมันไวขึ้นวะ เฮ้ยกระสุนมันไวขึ้นเหรอท่านผู้ชม คิดไปเองปะวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไปครับยิงไปครับ แต่ ริวสัมผัสได้เลยฮะว่า ดูทรงไม่น่ารอดครับวันนี้โอ้โห ผมรู้สึกว่าตึงมากครับ ไม่ใช่ตึงธรรมดานะตึงเปรี้ยเลยดูดิ คือตัวเล็กๆก็ดูดิดูดูเห็นไหมเห็นไหม The fuck จัด อะไรกันครับเนี่ย โอ้เอา เอาเอาเข้าไปอ่ะ สาดตัวใหญ่เลยดิ ไม่มา คือตานี้ผมต้องเล่นสักนิดนึงละเออ โอ้โห แย่แล้วท่านผู้ชม พอดีไหม หรือเราจะดันให้สุดเลย คือถ้าพอเราก็จะ จบที่เท่านี้แต่ถ้าเราดันให้สุดเราก็มีโอกาสหมดกับมีโอกาสบวก ซึ่งห้องมันตึงมากครับผมท่านผู้ชมวันนี้ผมไม่รู้เป็นอะไรนะ หรือผมควรเปลี่ยนห้องวะเพราะมันบั๊กไปรอบนึงด้วยเออแล้วดูเนี่ยสว่านเนี่ย คือไม่หยุดเลย คือจะหมุนอยู่แบบนี้เลยใช่ไหมเพื่อนรุ่น <laughs> อ่านั้นผมดันให้หมดเลยแล้วกันครับเออ ถ้ามาก็คือมามาดิ จัดไป โอ้โหกูถามจริงเหอะ ปลาทองมา โอ้ยสองร้อยโหจะดูดิ คือตัวอื่นมันไม่แตกเลยท่านผู้ชมแล้วมันแตกแบบกระปิดกระปอยมากคืออะไรครับเนี่ย เฮ้ยโหเยอะไปโหเรียบร้อยว่ะท่านผู้ชม โอ้ย มันบั๊กเหรอวะ โอ้โห โคตรว่ะวันนี้ fail fail มาก หรือว่าเน็ตผมไม่ดีวะเออ ไว้คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวมาแก้มือแล้วกันครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกันครับบ๊ายบายครับผมไม่รู้มันเป็นไร
金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，装个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，装个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，装个当朝，驸马郎的齐君王啊。